สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้จะพามาทำมะระยัดไส้ค่ะ พี่น้องเป็นแกงจืดมะระยัดไส้นะคะ ส่วนมะระนี่ค่ะเยาต้มไว้แล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ พี่น้องก่อนที่เราจะต้มค่ะเยาแช่น้ำเกลือสามสิบนาทีค่ะ หลังจากนั้นมาต้มอีกสามสิบนาทีหรือสิบห้านาทีแล้วแต่เราชอบนะคะ พี่น้องผู้ใดยานขมหลายก็ต้มอีกจักสามสิบนาทีก็ได้แต่มันจะเละนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะกับหมูสับค่ะ วุ้นเส้นค่ะของเราจะใส่วุ้นเส้นด้วยแล้วก็กระเทียมค่ะ อันนี้สามเกลอค่ะ กระเทียมรากผักชีพริกไทยค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ มาค่ะ ที่นี่จะสมารวบรัดให้เบิ่งเลยค่ะ จะหมักหมูให้ดูค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ ของเย้าเดี๋ยวเบิ่งหมูกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นจะไม่เยอะเพราะว่า มะระเรามีแค่สามชิ้นสี่ชิ้นค่ะพี่น้องนะคะกะว่าเอาแค่แบบว่า ยัดให้พอดีค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่ลงไปค่ะ พริกไทยค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แทนชูรสนะคะพี่น้องแต่ว่าเฮาใส่เฮาบ่จำเป็นต้องมีรสจัดปานใดก็ได้ค่ะเพราะว่าเราจะกินน้ำซุปนะคะหลังจากนั้นค่ะ ใส่กระเทียม สับลงไปปกตินี่เย้าสิสับร่วมกันเลยพี่น้องแต่ว่ามันจะเสียเวลาพี่น้องค่ะเย้าก็เลยสับทุกอย่างแล้วแล้วเอามาคลุกเข้าให้เบิ่งนะคะพี่น้องหลังจากนั้นคลุกให้เข้ากันค่ะ หลังจากเข้ากันดีแล้วค่ะพี่น้องเอามายัดไส้ใส่ลงไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เวลายัดไส้อย่าใส่เต็มเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้ไส้ทะลักนะคะนี่ใส่กำลังพ่อโยโย่ภาษาบ้านเฮากับกำลังพอดีนะคะให้ไม่มีช่องเนี่ยนะคะพี่น้องแต่ใส่หลายเกินไปมันจะ ใส่แปดออกมาหรือทะลักออกมา นะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไป ถ้าเอามีดซับนะคะวุ้นเส้นเท่าสันๆลงเนี่ยค่ะพี่น้องเย่าบริซับนะคะเย่าหั่นซื่อๆค่ะขออนุญาตใช้มือค่ะ นะคะเอาละค่ะหลังจากนั้นค่ะยัดสยัดไปเรื่อยๆให้แล้วทั้งเบิดสี่ชิ้นเดี๋ยวจะพาไปต้มกันอีกรอบนึงค่ะพี่น้องหลังจากเย่ายัดใส่แล้วแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะวุ้นเส้นที่ยื่นออกมาอย่างนี้ค่ะเย่าก็เอากรรไกรตัดนะคะพี่น้องให้มันสั่นลงค่ะนะคะก่อนอื่นค่ะเย่าก็จะใส่สามเกลือลงไปค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่ มะระลงไปเลยเพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้น้ำเดือดพันๆใส่ลงไปมันจะเฮ็ดให้หมูรัดโตนะคะทำให้หมูรัดตัวแล้วมันจะกระด้างนะคะขณะนี้ก็ยังเดือดเกินไปอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเปิดไฟกลางๆค่อยๆให้น้ำเดือดค่ะพี่น้องปรุงรสโดยผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะแค่นี้อีหลีค่ะพี่น้องนะคะผู้ใดมักเกลือก็ใส่ลงไปค่ะรอให้มะระสุกตักเสิร์ฟร้อนๆโรยด้วยผักชีนะคะแค่นี้ละค่ะเป็นอันเสร็จแกงจืดมะระยาวบ่ยากค่ะผู้ใดบ่มักซีอิ๊วขาวก็บ่ต้องใส่ค่ะพี่น้องนะคะบางคนก็สิว่าเหม็นค่ะนะคะเดี๋ยวเราใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะมันเป็นแกงจืดนะคะเราจะใส่หลายมันจะเข้มเกินไปค่ะพี่น้องนะคะซดโซเดียมเยอะๆนะคะมันจะบวม <laughs> โบตัวผู้อื่นเจอของขึ้นกันนะคะพี่น้องนะคะซีอิ๊วขาวค่ะใส่ลงไปแล้วก็ซ้ำนี่นะคะพี่น้องผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนิดนิดนึงค่ะประมาณนี้ค่ะเป็นอย่างคือใส่น้ำตาลเพื่อให้น้ำซุปเขามีความหวานนิดนึงด้วยค่ะพี่น้องบางคนไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะนะคะแต่ว่าอันนี้อยู่นี่เขากินจังสี่ค่ะพี่น้องเยอะก็เลยใส่ลงไปนะคะหลังจากนั้นต้มสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีให้มะระสุกและให้หมูสุกตักเสิร์ฟร้อนๆกินได้ค่ะนะคะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเซ็ตค่ะแกงจืดมะระยัดไส้ของเย้าค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวรอให้สุกเดี๋ยวจะตักเสิร์ฟให้ดูจ้าเอาละค่ะพี่น้องเมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะแกงจืดมะระยัดไส้ค่ะพี่น้องมะระนะคะขึ้นชื่อว่ามะระต้องขมค่ะแต่ว่าสูตรของเย้านี้บ่ขมมากนะคะพี่น้องเพราะว่าเย้าแช่น้ำเกลือไว้ก่อนสามสิบนาทีแล้วก็ไปต้มน้ำออกอีกสามสิบนาทีนะคะถ้าเพื่อนๆมักกินขมค่ะเอาจากสิบหรือสิบห้านาทีก็ได้ค่ะเวลาต้มน้ำออกนะคะพี่น้องต้มออกน้ำนึงนะคะเขาก็แสดงมะระที่กำลังพอดีกินค่ะมีขมนิดๆค่ะพี่น้องส่วนน้ำซุปนะคะใส่ผงปรุงรสค่ะใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงแล้วเย้าใส่น้ำตาลทรายไปหน่อยนึงค่ะมันจะมีความหวานนิดๆนะคะพี่น้องกลมกล่อมนะคะบ่ได้หวานแบบเป็นหวานน้ำตาลเลยนะคะพี่น้องมันจะกลมกล่อมคือหวานน้ำผักนะคะโรยด้วยผักชีหอมๆค่ะแค่นี้ก็เอาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องมาค่ะมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะแกงจืดมะระยัดไส้จ้า